Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on. Gotta keep the flame on. Gotta keep the gotta keep the gotta keep the flame on.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมก๊อฟ Mega Moto ครับ
ผมเป็น Mega Moto ครับ
รถที่จอดอยู่ตรงหน้าของคุณผู้ชมสองคันนี้
ครับ
นั่นก็คือเจ้า BMW E สี่สิบหก ทั้งคู่
อ่า
แต่ต้องบอกกับคุณผู้ชมก่อนว่าเราไม่ได้เอามาขาย
ใช่ครับผม
แต่มีโปรเจกต์มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมนะครับสำหรับหลายๆคนที่เป็น
อ่า
เอฟ ซี หรือแฟนคลับของ E สี่สิบหก ต่างๆ
ครับผม
ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็แล้วแต่
อืม
ผมอยากจะให้ E สี่สิบหก เนี่ยผมกับพี่เบนซ์นะอยากให้ E สี่สิบหก เนี่ยสภาพสวยๆแบบนี้เนี่ยได้วิ่งบนท้องถนนเยอะขึ้น
ใช่ครับ
นั่นก็คือเรามีโปรเจกต์ Restore
อ่า
นะครับมานำเสนอให้กับคุณผู้ชม
อ่า
มันเป็นยังไงบ้างนะพี่เบนซ์
คือจะต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้เลยนะฮะว่าการ restore รถอ่ะอ่าอย่างนี้ผมอธิบายอย่างนี้ก่อนคือคุณลูกค้าถ้ามีรถนะ
อืม
เอ่อนำมาให้ทางเต็นท์เราหรือร้านเรานะฮะจัดการ
อ่า
restore ได้ทั้งคันก็คือจะได้ใหม่แบบนี้เลยทั้งคู่นะฮะคุณผู้ชมก็คือโดยการที่การเราจะเริ่มนับหนึ่งเลยคือทำสีใหม่นะฮะเช็คช่วงล่างให้คุณผู้ชมนะครับผมภายนงภายในทุกอย่างจะต้องออกมาใกล้เคียงรถที่เขาเรียกว่าป้ายแดงมากที่สุด
ใช่ อ่าแล้วก็เราจะมีชุดแต่งให้กับคุณผู้ชมเลือก
ครับ
มีล้อให้กับคุณผู้ชมเลือก
ใช่ฮะ
ในราคาที่ไม่แรง
อ่า
และเหมาะสม
ใช่
คุณผู้ชมก็จะได้รถที่สภาพใหม่ๆแบบนี้เนี่ยไปขับกัน
คือ
อย่างของผมคันนี้จะเป็นสามสองสาม
อ่ะ ใช่ครับผมพี่ก๊อฟสามสาม
สามสอง สาม คันนี้เนี่ยผม restore มานานแล้ว
อ่า
นะครับก็ใช้งานตลอด
ใช่
นะครับส่วนของพี่เบนซ์เนี่ยจะเป็น สามสามศูนย์
อ่าครับผม
เพิ่ง restore มา
อ่าใช่ครับ
แล้วก็จอดไม่ได้ใช้
เสร็จแล้วก็จอดเลย
ใช่ซึ่งจะนำมาเสนอให้กับคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมชอบสไตล์การแต่งแบบไหน
อ่า ครับ อ่า
คุณผู้ชมสามารถเลือกได้
ครับผม
และที่สำคัญคุณผู้ชมสามารถเลือกสีได้อีก
อ่า
อยากได้สีแดงใช่ไหมสีดำใช่ไหมสีเหลืองใช่ไหมสีเขียวใช่ไหมสีบอลใช่ไหม
อ่า ครับ ครับ
ได้หมดทุกสีมันเป็นยังไงเดี๋ยวผมให้พี่เบนซ์กับน้องอุ้มเนี่ยพาคุณผู้ชมเดินชมตอนนี้เลยนะครับ
ครับผม อ่ะคุณผู้ชมฮะก็คืออย่างนี้ผมจะอธิบายคุณผู้ชมว่าอ่ะอย่างแรกคือในกรณีที่ท่านลูกค้ามีรถอยู่แล้ว
อ่า
นะฮะต้องการเอามานะฮะ restore ให้เราทำและให้ได้สภาพแบบนี้ทั้งสองคันนะคุณผู้ชมนะ
อ่า
ครับ
มาว่ากันที่ร้านมาคุยเรื่องงบประมาณ คุณอยากจะได้แบบไหน อยากจะได้กันชน อยากจะได้ชุดแต่งแบบไหน อยากจะเปลี่ยนสีไหมหรือว่าอยากจะทำภายในใหม่ไหมอยากจะได้ล้ออะไรอย่างนี้เข้ามาคุยกับเรา ในกรณีที่คุณมีรถแล้วนะ
อ่า อ่า
เรารับ restore เหมือนกันนะฮะออกมาสวยทั้งคู่แบบนี้นะ
อ่า
แต่ในในกรณีที่ถ้าลูกค้า ยังไม่มีรถแล้วอยากจะได้รถที่แบบเขาเรียกว่าแบบว่าเอ้ยออกมาจากร้านแล้วแบบหล่อเลยมันขับได้เลยอ่ะ
สำเร็จรูปเลย
ไม่ต้องทำอะไรแล้วอ่ะ
ใช่
และให้มันออกมาเป็นสภาพแบบนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะว่าผมผมจะทำอะไรให้คุณผู้ชมบ้างนะ
อ่า
อ่ะ
ก็ขอเริ่มนี่เลยไฟหน้า
ครับ
ก็คืออันนี้ไฟหน้าก็จะได้แบบที่เป็นเลนส์ใหม่มาเลย
ครับ
ก็คือสภาพใสๆแบบนี้ใกล้เคียงแบบป้ายแดงเลย
ใสๆแบบนี้เลย
คือเราจะต้องบอกงี้ฮะรถนะฮะคุณผู้ชมนะฮะที่จะออกจาก
อ่า
Mega Moto นะที่จะให้เรา restore หรือว่าเออเป็นรถที่ที่เรามีอยู่แล้วนะที่เรากำลังจะหาเข้ามาทำให้คุณผู้ชมนะฮะ
ครับผม ครับ
ต้องบอกก่อนว่าอย่างนี้อ่าเดี๋ยวผมจะหารถเข้ามาหนึ่งคัน
อ่า
ครับ
นะฮะ คุณผู้ชมสามารถวางจองได้เลย
อ่า
นะฮะวางจองได้เลยแล้วก็เลือกสีเลือกลายเลือก option ได้เลยนะฮะคุณผู้ชมนะว่าต้องการแบบไหน
อ่า
แต่ในกรณีที่ยังไม่มีใครจอง ผมก็จะทำในสไตล์ของผม
อ่า
แล้วผมก็จะขายปกตินะคุณผู้ชม
ใช่ แต่ก็คือคุณผู้ชมก็จะขาดทุนตรงที่ว่าคุณไม่สามารถเลือกสีได้ไม่สามารถเลือกชุดแต่งได้
ใช่ ไม่สามารถเลือกล้อได้
แต่เราขายให้ในราคาเท่าเดิม
อ่า
ในราคาเท่ากับที่คุณสั่ง
ใช่ครับแล้วคืออ่า
นะฮะเพราะว่าอ่าเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมว่ารถมันเข้ามาแล้ว
ใช่
เราถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมยังไม่ได้จอง
อ่า
เราก็จะ restore ตามสไตล์เราสีที่เราอยากได้แล้วก็มาขายให้กับคนที่ชอบ
ใช่ครับ ใช่ครับ คือต้องบอกว่าหลาย ๆ คนนะ ที่เข้ามาที่เต็นท์แล้วถามหาถามขอซื้อรถพี่ก๊อฟขอซื้อรถผม
อ่า อ่า
คืออยากได้แบบนี้มาเลยซึ่ง หลายคนมาก
ใช่
หลายคนมากนะฮะผมก็เลยเปิด เปิดอย่างนี้เลยโอเคนะว่าคุณผู้ชมนะ
ใช่
อยากจะได้แบบไหนมาว่ากันมาคุยกัน
แต่ต้องบอกว่าของผมกับพี่เบนซ์เนี่ยทำมาไม่ต่ำกว่าสามแสนนะ
อ่าครับผม
เนี่ยแต่ละคันเนี่ย
ครับ
ดูสิ
แต่สำหรับรถของที่ผมจะทำออกมาให้คุณผู้ชมได้เลือกจับจองกันนะฮะหรือว่าจะวางจองเลยนะ ผมบอกเลยนะ งบทำไม่มีต่ำกว่าแสนห้าหมื่นบาท
อ่าใช่
ผมวางงบไว้แล้วนะ แค่ทำเฉยๆไม่รวมตัวรถนะ
อ่า
แสนขึ้นแน่นอนนะคุณผู้ชมนะอ่ะเรามาดูกันอย่างแรกก็คือ
อ่า
เราเปลี่ยนเลนส์ไฟให้เลย
ก็มีเลนส์ไฟนะครับผมแล้วก็
อ่า
อืม
จะได้ที่เป็นไฟตาโปรเจคเตอร์อย่างนี้นะ
อ่า
มาพร้อมกับวงแหวนนะอ่ะน้องพันเปิดให้
อ่าวงแหวนเป็นไง
อ่า
พี่ดูหน่อย
คือรถทุกคันนะฮะเรา
แค่เปิดสวิตช์ก็ติดแล้ว
เราจะใส่วงแหวนให้
อ่าเห็นไหม
อ่านี่ก็จะได้เป็นวงแหวนที่เป็น daylight อย่างนี้นะ
ครับผม
อ่า
ขาวๆอย่างนี้ก็เหมือนแบบ บี เอ็ม รุ่นใหม่ๆเลยที่ได้เป็น daylight สว่างๆชัดๆอย่างนี้
ใช่
อ่า
นะครับ
ครับผม
โอเคปิดครับ
ครับผม
อ่าโอเคแล้วก็อีกอย่างหนึ่งชุดกันชน
ชุดกันชนก็จะได้มีเป็นอ่า
กันชน
เอ็ม สอง
จริงๆอย่างนี้ผมให้คุณผู้ชมเลือก
อ่า
เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม เลย
โอ้โหสามแบบเลย
อ่า
สามแบบเลยคุณผู้ชมต้องการ
ตามใจชอบ
สามแบบ
ยังไงเอ็ม
เลย
หนึ่ง หรือ เอ็ม สอง หรือ เอ็ม สาม อย่างคันนี้ของพี่ก๊อฟเป็นกันชนหน้า เอ็ม สอง กันชนหลัง เอ็ม สอง เดี๋ยวจะให้ดูนะคุณผู้ชมนะ
อ่า
ครับผม
ไม่รวมลิ้นนะไม่
ไม่
อ่า
รวมลิ้น
รวมลิ้นไม่
ไม่รวมลิ้น
นะไม่รวม
รวมลิ้นอันนี้
ครับ
ลิ้นนะฮะ
ผมใส่ลิ้นอันนี้ให้ดูของพี่เบนซ์เนี่ยเป็น M เป็น
อ่า
เอ็ม สอง แบบไม่ใส่ลิ้น
อ่าครับผม
อ่า เนี่ยเห็นไหมเป็น เอ็ม สอง แบบไม่ใส่ลิ้นก็จะเป็นแบบนี้
ก็จะไม่มีลิ้นข้างหน้าแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากได้นะเพิ่มงบประมาณให้ผมนิดหน่อยผมจัดการให้นะฮะจะเป็นงานดิบหรืองานคาร์บอนมีหมดนะฮะแต่ว่าในกรณีที่เราทำออกมาให้คุณผู้ชมนะฮะ
อ่า
standard ก็คือจะไม่มีนะฮะลิ้นนะครับแต่ก็จะเปลี่ยนชุดแต่งให้เป็นกันชนนะครับเออคันนี้เป็นกันชน
อ่า
เอ็ม สอง
อ่า
อ่า
แล้วพวกโลโก้โลโก้เนี่ยก็คือจะใหม่กริปแบบนี้ทุกโลโก้
ใหม่ครับต้องใหม่หมดผมบอกเลยต้องใหม่หมด
นะครับ ใหม่หมดนะ
และแล้วตรงส่วนกระจังนี่ที่เป็น
กระจังนะผมให้เลือกได้มีสีเงินกับสีดำอ่ะ
สีดำ ใช่
อ่า
อ่าสีดำก็จะเป็นงี้นะแล้วก็มีลายเป็นสีตาย
อันนี้คือของผมสีดำ
อ่า
สีดำแล้วอัน
ของ
อ่า
โน้นฝั่งโน้นของพี่เบนสีเงิน
พี่เบนซ์จะเป็นสีเงิน
ครับผม
แบบนี้ คุณผู้ชมเลือกได้นะ
ได้ อ่าเลือกได้
ในคอร์สที่เราให้ไปตัวเลขไม่ให้เลือกนะตัวเลขนี่เสกกันมา
อ่า ครับผม
หลายตังค์อยู่อ่ะ
ต่อมานะคุณผู้ชมนะสีคุณต้องเงาฉ่ำผมทำให้ใหม่
อ่า ดูสิ
ผมทำใหม่นะฮะ
ฉ่ำไหม
เนี่ยเห็นไหมสะท้อนเนี่ยน่าจะเห็นสะท้อนไฟระเบิดนะ
อ่า ผมเคลียร์สีให้คุณใหม่ทั้งคัน
อ่า
นะคุณผู้ชม
ฉ่ำไหม
อ่า
อันนี้สีน้ำเงินนะ อันนี้สีดำนะ
คุ้มไหมอ่ะคือทำสีถามว่ากี่หมื่นแล้วอ่ะนี่สี่ห้าหมื่นแล้วนะคุ้มไหมผมบอกเลยนะ
ไม่เหมือนกัน ใช่ แล้วก็ล้อคุณผู้ชมสามารถเลือกได้
อ่า
นี่จะเป็นล้อแบบนี้ของพี่ก๊อฟก็เป็นลาย
นะครับ อันนี้จะเป็นลาย บี บี เอส
ครับผม
อาร์ เอส
ครับผม
นะครับของผมจะเป็นขอบสิบแปด
นี่ก็ ใช่แล้วก็จะได้เป็นล้อสองชั้นอย่างนี้เลยนะสเต็ป
อ่า แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็จะเป็น บี บี เอส แอลเอ็ม
แอล เอ็ม ครับผม
คันนี้จะเป็นล้อสิบเก้า
ครับ
ซึ่งคุณผู้ชมสามารถเลือกได้นะว่าจะเป็นลายไหนสองลายนี้และจะเป็นสิบแปดหรือสิบเก้า
ครับผม
ก็ได้
ใช่
ก็ได้
นี่แล้วก็ได้เป็นล้อแบบ step rim ด้วยนะ
อ่า
สวยๆครับ
ให้เลือกกันนะ ให้เลือกกันนะคุณผู้ชมฟังดีๆนะคือรถเนี่ยออกมาก็คือเป็นตามสเปคที่คุณผู้ชมอยากได้
ใช่
ใช่
นะครับ
ครับผม
อ่า
อ่า
ส่วน ฟิล์ม
อ่า
อันนี้ฟิล์มคงไม่ได้ติดให้
อ่าครับผม
นะครับฟิล์มคุณผู้ชมอาจจะต้องเลือกเองแล้วเราไปติดให้
อ่าครับผม ใช่ครับ
อยากจะได้ใสแบบนี้ของผมอมเขียว
อ่า ครับผม
นะครับหรือว่าอยากจะได้แบบมืดๆหน่อยแบบของพี่เบนซ์
อ่า
ใช่
ครับ
นะครับอ่า ตรงนี้นะส่วนช่วงล่างช่วงล่างเป็นยังไงพี่เบนซ์ช่วงล่าง
ช่วงล่างก็คือว่าผมจะใส่ไอ้อย่างนี้มันจะต้องบอกงี้เอ่อในกรณีที่ต้องมีลูกค้าที่อยากได้รถเดิม
อ่า
ถ้าอยากได้รถเดิมผมก็จะจัดให้แบบเดิมๆนะคุณผู้ชมถ้าอยากได้รถแต่งผมก็จะจับใส่โช้คโหลดให้คุณผู้ชมนะฮะ
อ่า อ่า
แล้วโหลดอ่ะคราวนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมจะต้องมาว่ากันว่าคุณต้องการเตี้ยเหมือนรถพี่ก๊อฟ
อ่า
หรือว่าเตี้ยนิดหน่อยเหมือนรถผม
ของผมนี่ค่อนข้างจะเตี้ยมากนะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูมิติรถก่อน
อ่าใช่ฮะ
ของพี่ก๊อฟดูนี่นะก็คือ
อมยาง
อมยางนะ
ครับ
ของพี่
แต่ไม่แอดนะผมเพราะว่าช่วงล่างทำมาเยอะ
ใช่ คืออันนี้ต้องบอกนะว่าสิบแปดนะมันจะอมยาง
อ่า อ่า
อ่าดูของพี่เบนซ์ของพี่เบนซ์เนี่ย
ของพี่เบนซ์สิบเก้า
เป็นสิบเก้าแล้วตัวรถก็ยังจะสูงกว่าอยู่นิดนึงเห็นไหมเพราะมันจะยัง
ขับสบายหน่อย
ยังไม่อมยาง
อ่าขับสบายหน่อยก็แล้วแต่คนจะชอบแต่ของผมก็ช่วงล่างก็เซ็ตมาก็ไม่ได้น่าเกลียด
ใช่ก็อยู่ที่คุณผู้ชมชอบแบบไหน
คือต้องบอกว่าผมจัด fitment ให้
ฮะ
จะเอาเตี้ยหรือจะเอาสูงผมจัด fitment ให้โช้คเชิร์กสปริงโหลดทุกอย่างนะครับคุณผู้ชม
ได้หมด
ครบหมดอ่า
นะครับอ่า
ต่อมาก็ด้านหลังนะคุณผู้ชมนะ
ครับผม
ครับ
ด้านหลังต้องบอกก่อนว่าเราคงไม่ได้ใส่ปีกหรือ wing ท้ายอะไรอันนี้ให้นะคุณผู้ชมนะฮะก็คือเราให้ดูนะอันนี้ก็คือเป็นกันชน
ไม่ใส่
เอ็ม สอง
ใช่
นะที่ผมบอกว่าคันนี้เป็นชุดแต่ง เอ็ม สอง นะ
ครับผม
สิ่งที่ผมจะใส่ให้ก็คือปลายท่อแต่ง
อ่าปลายท่อแต่ง
อ่าคุณผู้ชมปลายท่อแต่งนะฮะ
ของผมปลายท่อจะเป็น เอ ซี
อ่า
นะครับวิงหลังไม่ได้ให้อย่างที่บอก
ครับผม อ่า
พอไม่ได้ให้เสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นแบบของพี่เบนซ์แบบนี้
ครับผม
เดี๋ยวจะให้ดู นะฮะ อ่ะ
ของพี่เบนซ์
ก็จะประมาณอย่างนี้แต่ผมว่าส่วนใหญ่คุณผู้ชมไม่ชอบวิงหลังหรอก
ก็อันนี้คือท้ายเดิม
อ่า
ครับ
คือต้องมีคนมีอายุนิดนึง
มีแต่ผมเนี่ยที่ชอบ ใส่อ่ะก็จะได้แบบของพี่เบนซ์ไม่มีวิงหลัง
อ่าครับ
ครับผม
มีท่อแต่งแบบนี้
นี่ของพี่ก็เป็นปลายแบบไดแบบไทเทนะ
ครับ อ่า
อ่าใช่นะฮะ
ก็คือเราจะใส่ให้แค่ปลายแต่งนะ
ใช่
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะต่อแบบว่าเอออยากจะแบบเฮ้ยพี่ผมอยากได้ option ผมสามารถเพิ่มได้ไหมเพิ่มได้คุณอยากจะได้
อ่า
header คุณอยากจะได้ท่อเลสเดินตั้งแต่คอท่อได้
อ่า
อ่าเพิ่มงบประมาณมาแต่สิ่งที่ผมจะทำให้คุณผู้ชมนะฮะเอ่อจะไม่ได้เดินไปพวกนั้นให้จะใส่แค่ปลายอย่างเดียวไม่ได้เดินท่อเลสให้นะครับ
ใช่แล้วผมต้องบอกคุณผู้ชมว่าระบบต่างๆระบบไฟฟ้าทุกอย่างจะใช้ได้หมด
ต้องใช้ได้หมด
ใช่
ใช้ได้หมดเหมือนเธอออกมาจากวันแรกจากศูนย์
ใช่ต้องใช้ได้หมดนะฮะ
นะครับอ่าเดี๋ยวเปิด
ก็คือง่ายๆคอนเซ็ปต์เราจะให้ใกล้เคียงป้ายแดงที่สุดเท่าที่จะทำได้
ใช่ ใช่
ใช่ครับ
อ่าเปิดของผมเนี่ย
ข้างใน
restore มานานแล้วนะเพราะว่าผมใช้รถตลอดนะครับคุณผู้ชมมันก็อาจจะมีคราบบ้างนะครับแล้วก็มีน้ำส้มไว้กินในรถนิดนึงเฮ้ยไม่ใช่เว้ย
ครับ น้ำส้มเลย
อ่านะฮะ นี่นะฮะเดี๋ยวจะให้ดูสิ่งที่จะแถมให้กับคุณผู้ชมอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือจอ Android
อันนี้ก็จะเป็นจอ Android อย่างนี้นะ
อ่าครับผม
ตรงรุ่นของ E46
ใช่ก็จะเป็นจอขนาดใหญ่นะเต็มพอดีช่องเลย
ใช่ ซึ่งผมต้องบอกคุณผู้ชมว่าจออันนี้ที่ผมกับพี่เบนซ์ติดมาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดของพี่เบนซ์ดูด้วยอะที่ผมกับพี่เบนซ์ติดมาเนี่ย
ครับ
ครับ
ต้องบอกว่ามันอาจจะเป็นรุ่นเก่าล้าหลังไปนิดนึงเพราะเราติดกันมานานแล้ว
อ่า ครับผม
นะครับของผู้ชมเราจะแรนดอมให้นะว่าจะเป็นจอ Android แบบไหน
อ่าใช่แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าเป็นจอ
นะครับ
Android ที่ตรงรุ่นแน่นอน
ตรงรุ่น
ปลั๊กเบิกตรงรุ่นทุกอย่าง
ไม่เอามาแปลง
ใช่ไม่แปลงไม่แปลงเลย
ไม่แปลงนะไม่แปลงแน่นอนนะครับส่วนภายในเนี่ยมันแล้วแต่ว่าคุณผู้ชมได้รถมาตอนนั้นมันจะเป็นภายในสีอะไร นะครับเราจะทำให้ใหม่แบบนี้
ครับผม
ดูสิ
ก็อย่างของพี่กอฟนี่อาจจะเป็นตัวพิเศษหน่อยนะก็เป็นตัว
ครับ
ไอ เอ เอส อี ก็จะแบบที่ได้ลายไม้
มีลายไม้
แล้วก็จะมีช่องอะไรที่มันไม่เหมือนของตัว
ใช่ครับ พวกลายมงลายไม้ต่างๆเนี่ยทีมต่างๆเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราได้รถมามันเป็น
อ่า
ครับ
แบบไหนเราก็จะเป็นต้องเป็นสีนั้นนะคุณผู้ชมนี่เห็นไหม เนี่ยจะทำให้ใหม่แบบนี้หมดเลยนะอ่าทุกอย่างที่มันแตกหักมานะครับตรงนี้เราจะเปลี่ยนให้ อันนี้ไม่หักนะของผม อ่าเห็นไหมฮะ อ่า เดี๋ยวจะให้ดูเป็นสภาพของรถพี่เบนซ์ต่อ
อ่า
ครับ
เพราะว่ารถพี่เบนซ์เนี่ยภายในเขาจะใหม่กว่าผมเพราะตั้งแต่
ใช่ฮะ
restore มาเขายังไม่ได้ใช้
ใช่ไม่ได้ใช้เลยครับ
นะครับแต่ของผมก็ไม่เก่านะอ่าให้ดู
อ่าครับผม
นะครับ
ก็คือว่าต้องบอกว่าอย่างรถผมเนี่ย ก็เหมือนที่ผมกำลังจะทำให้คุณผู้ชมอ่ะทำสีให้คุณผู้ชมนะฮะทำสีข้างนอกนะฮะแล้วก็ภายในใหม่แบบนี้เลย
อ่า ครับ
นะคุณผู้ชมภายในผมพุ่งใหม่หมด
เนี่ยดูสิ เนี่ยใหม่หมดเลยนะนี่ใหม่เลยนะ
ใช่ฮะ
ใช่
กริปเลยนะคุณผู้ชมจะได้ภายในใหม่ๆกริปกริปแบบนี้
ใช่
ใช่
นะครับ
แต่อันนี้อันนี้คือของแต่งนะ
อันอันนี้ไม่ได้ให้นะหัวเกียร์ไฟฟ้าอ่าอันนี้ไม่รวม
อันอันนี้ไม่อันนี้ไม่ได้รวมนะอันนี้เป็นหัวเกียร์แต่งนะ ครับ
นะครับก็คือภายในใหม่ระบบไฟฟ้าใช้ได้หมด
ใช่ครับต้องใช้ได้ทั้งหมด
แล้วก็ภายนอกใหม่
ครับ
บวกกับของแต่ง อ่า คุณผู้ชมต้องทำการบ้านนะว่าชุดแต่งเอ็ม
อ่า
สอง หน้าตาเป็นยังไงชุดแต่งเอ็ม
อ่า
สาม หน้าตาเป็นยังไง
ใช่ครับผม
หรือถ้าคิดไม่ออก เอาดีไซน์แบบผมกับพี่เบนซ์ไหม
อ่าใช่
อ่าแล้วก็เลือกสีเอา
ใช่ฮะเลือกสีเอานะครับ
นะครับ
ส่วนเครื่องยนต์จริงๆแล้วอ่ารถที่เรากำลังจะหาเข้ามาทำนะให้คุณผู้ชมได้จับจองนะผมเลือกเป็นหกสูบก่อนนะ
อ่า อ่า
สามสองสามนะฮะคุณผู้ชมนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีรถอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นหกสูบหรือสี่สูบเรารับ
สามสองสามนะครับ
renovate อยู่แล้วนะฮะ
อ่า
restore ให้คุณผู้ชมอยู่แล้ว
อ่า
อ่าใช่ครับ
นะฮะ renovate เป็นบ้านนะพี่เบนซ์
<laughs>
renovate เป็นบ้านเลยพี่เบนซ์อ่า
อ่าครับผม
เห็นไหมฮะดูความสวยงามที่พี่เบนซ์พี่เบนซ์เนี่ยเขาจะชอบ restore รถอยู่แล้ว
ครับ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นมอไซค์หรือรถยนต์
ใช่ ครับ
นะครับรถเขาทุกคันต้องกริปนะครับดูสิ
คือง่ายๆรถพี่เบนซ์ทุกคันเนี่ยถ้าใครเคยเห็นจะบอกได้เลยว่ารถเขาใกล้เคียงป้ายแดงทุกคัน
ใช่เนี่ยคุณผู้ชมจะได้สวยๆแบบนี้เลย
ใช่
นะครับอ่า เห็นไหม อ่ะให้ดู
อ่า
นะครับก็คือสิ่งที่เราจะทำให้หนึ่งก็คือเครื่องยนต์ช่วงล่างสีภายในชุดแต่ง
อ่า
ล้อ
ครับ
ครบครบ
ครับผม
นะครับไฟวงแหวนต่างๆแล้วมีอะไรอีกไหมพี่เบนซ์
ก็คือ เรียกได้ว่าพร้อมขับอะนะฮะช่วงรถช่วงล่างเงี้ยเราก็จะเคลียร์ให้ว่าตรงจุดตรงไหนนะฮะที่มันเสียหรืออะไรเราก็จะซ่อมให้ก่อน
ครับ
นะคุณผู้ชมนะแล้วก็ระบบเครื่องเราก็จะให้ช่าง โดยเฉพาะที่ช่างที่เป็น บี เอ็ม เท่านั้นนะฮะ
ใช่
ให้ดูแลรถเราก็คือตรงไหนที่มันไม่ดีตรงนี้เราก็จะให้เขาเปลี่ยนให้หมดทุกอย่างเพราะว่าคุณผู้ชมจะเอาไปจะได้เอาไปหล่อเอาไปขับได้เลยอย่างเดียวนะคุณผู้ชม
ครับส่วนคุณผู้ชมที่ใจร้อนผมแนะนำเลยว่าอย่าสั่ง
อืม ครับ
นะครับเพราะว่างานพวกนี้เนี่ยมันใช้เวลาในการทำ
อ่าใช่
ผมต้องแจ้งกับคุณผู้ชมว่าเวลาระยะเวลาในการทำต้องมีสองเดือน
ใช่ผมว่ามีสองเดือนมีสองเดือนแน่นอนใช่
มีสองเดือนแต่ละคันนะครับมีสองเดือนตอนนี้ใครอยากได้เป็นคิวแรก
อ่า
โทรหาได้เลย
เปิดจองเลย
เปิดจองเลยนะครับคิวแรกรถเข้ามาพรุ่งนี้สีบลอนด์หนึ่งคัน
อ่า ครับ
ถ้าไม่ชอบบลอนด์จะกลับก็ได้หรือจะเอาบลอนด์ก็ได้
อ่า
ได้ชุดล้อแบบนี้ทุกอย่างออกไปใหม่กริป
ครับผม
ในราคา
ราคานะคุณผู้ชมนะฮะเออผมต้องบอกก่อนนะ บางคนบอกว่าเฮ้ยคุณราคาแพงไปหรือเปล่าผมบอกเลยว่าไม่แพงนะฮะเพราะว่าอย่างที่เราทำอ่ะงบประมาณในการทำคันหนึ่งตกแสนกว่าบาท
อ่า ใช่
ใช่
นะคือคืออ่าอย่างรถผมเนี่ยอาจจะกับพี่ก๊อฟเนี่ยอาจจะทำแบบเวอร์เกิน
ทะลุเราทะลุ
นะทะลุทะลุถ้าทำเนี่ยมีสามแสน
ทะลุเลย
ใช่เราทะลุ
เพราะว่าบางทีเราตี head ตรง header ท่อเหลืองท่อเลดยักโยงมาอย่างเงี้ยมันมันมันเพิ่มต้นทุนนะ แต่ในราคาที่เราบอกคุณผู้ชมนี่คือทำตาม
ใช่
step ที่เราจะทำให้ที่เมื่อกี้ที่อธิบายไปแล้วนะ
อ่า
สามแสนเจ็ดหมื่นเก้า
สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท
ใช่
อันนี้คือราคาพร้อมรถที่ออกจากร้าน
ใช่
พร้อมชุดแต่ง
พร้อมชุดแต่ง
สีใหม่ภายในใหม่
อ่า
ทุกอย่างใหม่
ช่วงล่างใหม่
ใช่
ใช่
ล้อใหม่
ใช่
ชุดแต่งใหม่
แล้วล้อใหม่ยางใหม่นะ
อ่ายางใหม่ด้วยนะ
อ่าไม่ใช่ล้อเดี๋ยวนะ
ไฟหน้าไฟท้าย
อ่า
ใหม่
แล้วก็อยากให้ผู้ชมแบบสบายใจได้ด้วยนะ เพราะร้านสีที่เราทำเนี่ยก็คือร้านที่มีคุณภาพมาก
อืม
ใช่
อืม
เราถึงเลือกทำ
ครับ
เครื่องยนต์ช่วงล่างภายในเราก็จะเน้นที่ทำรถ บี เอ็ม โดยเฉพาะ
อืม
เขาก็จะรู้ใจ บี เอ็ม ว่าทำออกมาแล้วไงให้มันใหม่ที่สุดสวยที่สุด
ซึ่งระหว่างนี้คุณผู้ชมสามารถเข้ามาตามงานได้
ใช่ อ่า
ครับ
มาดูความเคลื่อนไหวของรถเราเอ้ยมันไปถึงไหนแล้วคุณก๊อฟคุณเบนซ์พาไปดูหน่อย
ครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมได้ดูนะใครที่สั่งก่อนคนแรกนะผมจะถ่ายคลิป
อ่า
อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม อีพี
ครับ
สี่
ใช่ฮะ
จนกว่าจะเสร็จให้ดู
แล้วก็นิดนึงอย่างคุณผู้ชมที่ต้องการเอารถเข้ามา restore กับเรา
อ่า
อันนั้นต้องมาคุยงบประมาณกันอีกทีนะ เพราะว่าคุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะ
อ่า
option ไหน คุณอยากจะได้อะไรนะ
อ่า
มันจะไม่ได้ตกอยู่แสนกว่าบาทหรอก อันนี้มันอยู่ที่ที่กำลังกับทรัพย์ของคุณแล้ว
อ่า
นะฮะว่าคุณอยากจะใส่ของเทพใส่อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ฮะนั้นมาว่ากันอีกที
อ่า โอเคสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท
เจ็ดหมื่นเก้า ครับ ผมว่าคุ้มนะ
วางจองได้เลย
ใช่ เพราะว่า
วางจองได้เลย
คืออยากจะบอกว่าคุณไปซื้อรถคันหนึ่งตกเกือบสามแสน
อ่า
แล้วผมเบ็ดเสร็จแล้วผมขายคุณสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าผมว่าคุ้มมาก
ใช่
ใช่
คุณผู้ชมต้องไปดูราคา E สี่สิบหก ในตลาดตอนนี้ตัวหกสูบราคาอยู่เท่าไหร่
อืม
ใช่
ดูก่อนนะที่เป็นไฟยกนะไม่ใช่ไฟคว่ำ
ใช่
ครับ
อันนี้ที่ผมทำให้เนี่ยคือตัวไฟยกนะ
อ่าครับผม
อ่าต้องไปดูก่อนเดี๋ยวไปดูเรื่องการขับขี่กันว่าสองคันนี้เนี่ยที่มันแตกต่างกันเนี่ยมันเป็นยังไง
ครับ
ครับ
คุณผู้ชมควรจะสั่งแบบไหนชอบแบบไหนเดี๋ยวไปดูกัน
ครับ
อันนี้ถึงช่วงทดลองขับจริงก็จริงแต่ว่าไม่ได้มา test อะไร จะให้ test ให้คุณผู้ชมได้ดู
<laughs> ใช่
feeling ในการขับขี่
ครับ
คันสามสองสามของผม
ครับ
ตอนนี้น้องอุ้มขับอยู่ซึ่งที่บอกว่าจะเตี้ยกว่าคันโน้น
อ่าใช่
จะเตี้ยกว่าของพี่เบนซ์ของพี่เบนซ์จะเป็นสามสามศูนย์
ครับ
สิ่งที่คุณผู้ชมจะได้รับเมื่อกี้ที่ผมบอกคุณผู้ชมไป นั่นก็คือจอ Android ตัวนี้นะ อ่า
อ่าใช่ฮะ
ครับผม
นะฮะเกียร์ผมเนี่ยก็ยังเป็นหัวเกียร์ธรรมดาลายมงลายไม้
เดิม
แก่ๆเดิมๆอยู่เพราะว่าผมอยากให้มันคงเดิมอย่างนี้ถามว่าเปลี่ยนได้ไหมเราเปลี่ยนได้อยู่แล้วแหละ
ๆครับ
ใช่
ใช่
นะฮะแต่ไม่ได้เปลี่ยน
นี่นี่พี่ขอขอขอดูทรงคันนี้ก่อนได้ไหมอ่าถ้าเกิดว่าว่างอยู่เดี๋ยวให้ดูทรงคันนี้ก่อน
รายละเอียด อ่าเดี๋ยวดู อ่า ดูทรงคันนี้ตอนวิ่งนะของพี่เบนซ์นะอันนี้คือล้อสิบเก้านะคุณผู้ชมไปดิเข้าอีก อ่าล้อสิบเก้าไอ้อ่าเห็นไหม ล้อสิบเก้าก็จะสูงหน่อยแต่ขับสบายนะขับสบายเห็นไหม
ใช่ สบายฮะ
นี่เห็นไหม อ่ากันชนหน้า เอ็ม สอง โอ้โห ใหม่กริปจริงๆนะครับ อ่า ให้คุณผู้ชมไล่ดูรายละเอียดเล็กๆน้อยๆตรงนี้ผมก็ใส่เข้าไปนะ
อืม
ครับ
นั่นคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่าตัวครอบไมค์
ข้อใหม่ของเมียนี่ไหมวงวงครับ
อ่าโครเมียมอันนี้ผมก็ใส่เข้าไป
ครับ
นะครับแต่ไม่ได้ใส่ให้คุณผู้ชมนะ
อ่า
ให้ดูก่อนว่าเวลา restore เวลาทำรถเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้
ครับผมแต่ถ้าเกิดแต่แต่ถ้าเกิดอยากได้ก็ก็อ่าเพิ่มงบประมาณให้เราเราก็จะจัดการให้อ่า
ไฟใหม่ประมาณนี้ เพิ่มงบประมาณให้เดี๋ยวทำให้นะครับอันนี้คือรถผมก็ผ่านการใช้งานเพราะเรารีมานานแล้ว
ครับผม ใช่ฮะ
นะฮะมันก็จะมีว่า
อูของพี่ก๊อฟน่าจะมีเกือบสามปีแล้ว
ใช่รีมานานแล้ว
นานมาก
แต่ก็ใช้งานอยู่
ครับ
อีกหนึ่งอย่างนะคุณผู้ชมตรงนี้หลายๆคันอาจจะแตกหักไปแล้ว
ครับ
ไฟอาจจะไม่ติด ของคุณผู้ชมนะครับ ที่ restore ไฟต้องติดทุกอย่างต้องใช้ได้
อ่า ใช่ฮะ
นะครับไฟทุกดวงต้องติดหมดนะครับอ่า ให้ดู โอ้โชคดียังติดทุกดวงว่ะไม่ติดแล้วหน้าแหกเลยเนี่ยเออ
อันนี้ด้วยไหม
อ่า
อ่ะ นี่นี่ก็ติด
อ่าติดเห็นไหม ทุกทุกคันจะได้แบบนี้
นี่นี่นี่ ambient นี่ ambient ก็ติด
อ่าเห็นไหม
นี่นี่ผมเปิดไฟหน้านะ
ติด
เดี๋ยวผมปิดไฟหน้าก่อนตึ๊บ
อ่าครบ
เห็นไหม ambient ก็ดับไป
นะฮะ ให้คุณผู้ชมได้ดูส่วนเสียงท่อที่คุณผู้ชมได้ยินอยู่ตอนนี้นะพี่เบนซ์
ครับ
เสียงท่อนะครับคุณผู้ชม
อืม
อ่าไม่รู้ว่าในกล้องได้ยินหรือเปล่า
อย่างลั่นนะ
อ่า เสียงท่อนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าท่อที่เราให้คุณผู้ชมไปเนี่ยคือได้ปลายสวย
<laughs> ใช่ได้ไปสวย
แต่จะไม่ได้เสียงแบบนี้
ครับผมใช่
อันนี้เนี่ยคือพวกเราทั้งสองคันเนี่ยเปลี่ยนกันมาตั้งแต่ head เลย
ใช่ครับ
ใช่
header ก็คือเป็นท่อสูตรทั้งยวงของนอกหมด
ใช่ ครับ
ครับ
ก็ถึงบอกว่ามันหมดเยอะกว่า
ใช่
อ่า
แต่รูปทรงที่คุณผู้ชมได้ทุกอย่างจะได้เหมือนสองคันนี้ตามที่คุณผู้ชมเลือก
ใช่
และได้ภายในใหม่ๆแบบนี้
อ่าครับผม
ภายนอกใหม่ๆแบบนั้น
ครับ
โอเคไหม ทั้งเครื่องยนต์ทุกอย่างล้อทุกอย่างยางทุกอย่างใหม่
ใช่ แล้วก็อยากให้ดูตัวอย่างนิดนึงนะ ก็คือคันของพี่ก๊อฟเนี่ย ก็คือจะเตี้ยกว่าของพี่เบนซ์
ใช่
อืม
เนี่ยที่เราวิ่งขับมาเนี่ยคือเตี้ยขนาดของพี่ก๊อฟนี่ถือว่าเตี้ยมากแล้วนะ
อืม
อ่า
ก็ยังเห็นไหมก็ยังนั่งเราไม่ได้นั่งหัวพังงกแบบ
อ่า
รุนแรงขนาดนั้นน่ะแต่ก็
มึงนั่งเกร็งหัวหรือเปล่า
ไม่เก่งไม่เก่งเนี่ยเนี่ยนั่งให้ดูเลย เนี่ยก็คือนั่งอันเนี้ยผมมีขวดน้ำขวดหนึ่งเนี่ยให้ดูเนี่ยเห็นไหมแรงกระเพื่อมน้ำก็ได้เนี่ยอะ
อ่า อ่าอ่า
เห็นไหมมันไม่ได้กระเพื่อมเนี่ยขวดยังไม่หกร่วงเลยเนี่ย
อ่า
คือมันก็ไม่ได้นั่งแบบโอ้ยรถเตี้ยลากเลือดทรมานขนาดนั้นนะ
ใช่แต่คือคุณผู้ชม
แต่ก็กระด้างหน่อย
อ่าเลือกได้
ใช่
ว่าจะเตี้ยแบบผมหรือจะ เตี้ยประมาณนั้น
ครับ
หรือจะเตี้ยแบบไหนก็แล้วแต่หรือจะสูงขนาดไหนก็คุณผู้ชมเลือกได้
อืม
นะครับมาเลือกกันอ่าอันนี้คือคันของผมนะเดี๋ยวไปต่อที่คันของพี่เบนซ์ครับ
ครับ
มาถึงตอนนี้เราก็นั่งอยู่ในเจ้า อี สี่ หก สาม สาม ศูนย์ ของพี่เบนซ์ คันที่เพิ่ง restore มา
ครับ
นะครับแต่ก่อนจะให้ดูสภาพต่างๆเดี๋ยวจะให้ดูคันสามสองสามของผมเวลาวิ่งเนี่ยว่าทรงเขาเป็นยังไง
ใช่ฮะ
นี่นะฮะ อ่าเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมให้ดู ก็จะเตี้ยประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมเตี้ยประมาณนี้ นะฮะ
เนี่ยฟิล์มใสๆเห็นคนขับหล่อ
คือต้องบอกคุณผู้ชมว่ารถผมเนี่ยเซ็ตกันอยู่หลายวัน
เฮียคนหล่อเลย
ถึงจะให้ได้ค่าที่ผมอยากได้ตามนี้ มีสูตรอยู่ ใครเอาไปก๊อปปี้ก็เตี้ยไม่อย่างนี้หรอก อาจจะเตี้ยกว่านี้แต่ทรงไม่อย่างนี้ เดี๋ยวจะให้ดู อ่ะ ขับไปนิดหนึ่งหายไหมดูข้างหลังดิ อ่ะ เอาสิ
ๆอืม
เออช่างปวดหัวเซ็ตรถผมอ่ะ
<laughs> ยังรอ
บอกไม่อยากทำแล้วอ่ะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวให้มาดูคันของพี่เบนซ์กันว่า restore แล้วเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ครับผม
นะครับ เห็นไหมฮะ นี่คือจอ Android นะ
ใช
อ่าใช่
เห่มือนกันลายมงลายไม้ทุกอย่าง
สวยๆครับผม
นะครับ อ่า หน้าจอทุกอย่าง แต่ตรงนั้นไฟที่โชว์เนี่ย ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเพิ่งโชว์เมื่อกี้
ใช
อ่าใช่
เพราะว่าเนื่องจากพี่เบนซ์เนี่ยเขาจอดรถมากี่เดือน
่
โมหลายเดือนห้าหกเดือนมั้ง
สายจอด
ไม่ใช้เลยเกิด
ใช่ฮะ
ใช่
อะไรขึ้น
สาย เอ บี เอส
สาย เอบี
สายเอ
เอส
บี เอส หน้าล้อขวาเมื่อกี้เช็คแล้ว
อ่า
ครับผม
ไปซะแล้วนะครับ ก็คือรถไม่ได้ใช้งาน
อาจจะโดนหนูกัดสายว่างั้นเถอะ
ใช่ ให้คุณผู้ชมได้ดูข้างหลัง เนี่ยรีแล้วก็จะใหม่แบบนี้นะ ใหม่แบบนี้เลยนะฮะ
ครับ
ใหม่แบบนี้เลย ดูสิ เก๊ะทุกอย่างใช้ได้นะ
ใช่ฮะไม่หมด
หักไหมปนิดหน่อย
ไม่หัก
เอ้ย เดี๋ยวอ่ายังอยู่
ได้เลยโอ้
ใช้ได้หมดนะครับ ให้คุณผู้ชมได้ดู ส่วนเรื่องการขับขี่คันนี้แน่นอนต้องขับสบายกว่า เพราะสูงกว่า
อืม
ใช่ครับ
อ่ะ น้องอุ้ม
แต่ก็นี่นะความแบบ feel ของช่วงล่างนะ
อ่า
มันก็ไม่ได้แบบกระด้างรถโหลดแบบจนทรมานอ่ะ
อ่า
ก็จะมีความกระด้างของช่วงล่างหน่อยนึงจากล้ออีกหน่อยนึง
อ่า
แต่โดยรวมก็คือก็ยังขับสบายนะ
ก็คือขับต่างจังหวัดได้สบาย
ใช่ไม่น่าเกลียดเลยไม่ได้แบบขับแล้วเครียดอ่ะ
อ่า ได้ มึงด่ารถกูไหมเนี่ย
เฮ้ยไม่ไม่ก็เนี่ยน้ำน้ำขวดเดิมเนี่ยพี่ก็ดูดิเนี่ยอ่ะเนี่ยเห็นไหม
อ๋อ อ่าอ่า
น้ำไม่กระดิกเลยเนี่ย
อันนี้จะนิ่งกว่า
นิ่งอ่า
ไอ้รถผมขับไม่เครียดนะ
<laughs> ไม่เครียดไม่เครียด
ขับไปยิ้มไป
ใช่
<laughs>
ก็คืออย่างแบบ อี สี่สิบหก รถแบบที่เซ็ตช่วงล่างมันดีๆอย่างคันล่าสุดที่ผมได้ขับไปเชียงใหม่อ่ะ
อ่า
ก็บอกเลยนะว่ารถโหลดอย่างนั้นน่ะสามารถขับต่างจังหวัดสบายจริงนะ
อ่า
ไม่ได้เครียดไม่ได้นั่งกระแทกแบบอึกอักอึกอักแบบขับแล้วทรมาน
อ่า
นี่นี่เดี๋ยวให้ฟังเสียงท่อหน่อยถนนโล่ง
อ่ะจัดเสียงท่อให้คุณผู้ชมหน่อย นะเป็นไง
ๆอ่ะคันนี้ก็จะออกเสียงนุ่มๆกว่าหน่อย
ใช่ คันนี้ก็เป็นข้อสูตรจากนอกทั้งยวงนะเป็นของอะไรนะพี่เบน
ใช่ออก
เอช เค เอส ครับอันนี้
เอช เค เอสนะครับโอ้โห
โอ้โหแรงจัง
ทั้งยวง
ครับ
ทั้งยวงใช่ฮะ
ก็ของผู้ชมที่บอกไปก็คือจะได้ปลายท่อนะครับ ทั้งยวงคงไม่ไหว ขาดทุนน่าจะยับ นะครับ เพราะว่าทำ
หรือถ้าอยาก
ทำอันนี้ผมจะบอกคุณผู้ชมเลยว่ากำไรแทบไม่เหลือ
หรือถ้าอยาก
ไม่เหลือ
เล็กๆน้อยๆ แต่อยากทำ
เอออยากทำใช่ฮะ
ใช้คำว่าอยากทำมากกว่า
เพื่ออยากให้แบบมี
นะครับ
อี สี่ หก แบบแล้วหล่อบนท้องถนนเยอะๆนะ
ใช่ผม
เวลาเห็นเรื่องเพื่อนร่วมรุ่นแบบสวยๆขับเจอกันอย่างเงี้ยมันแบบมีความสุขนะ
คือเราชอบอ่ะ นะ
ใช่
มันจะได้ดูแบบ ดูดีอ่ะ เจอกันทักทายกัน
ใช่
ดูสิ
นี่นี่นี่ดูคันนั้นดูคันนั้นจ้ำดูคันนั้นจ้ำเห็นไหม
ใหม่จริงๆ ดูจับเนินเนี่ย ปึ๊บ อ่า เห็นไหม
อ่าเห็นไหมก็ไม่โดนซุมแล้วนะ
ไม่มี รถผมไม่เคยโดนซุ้ม ถึงบอกว่าช่างปวดหัวไง
เนี่ยปึ๊บ
อ่า จัดไปคุณผู้ชมติดต่อเข้ามานะครับถามรายละเอียดได้ตลอดนะครับว่าจะดีไซน์แบบไหนแล้วแต่คุณผู้ชมเลยจะเพิ่มตรงนี้จะลดตรงนี้ลงได้หมดนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mega Moto ครับ อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ